สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
มื้อนี้ค่ะจะเสริมกับว่าที่เรียกว่าจะไปขายส้มเห็ดสั้นแม่บอกว่าไปขายรถให้ผู้เพิ่นได้กินได้ซิมน้ำแน่สั้น จ้ากันเลย มีเห็ดอันนี้อยู่พอดีไปเนี่ยเห็ดขมยังบ่แกงได้ไปว่าเห็ดขมว่าสิไปรอมาตื้มก้อนค่อยสิแกงสั้น มีเห็ดชนิดนี้อยู่พอดีเนาะค่ะเห็ดตีนตั้มหรือว่าเห็ดข่าเนาะค่ะนี่ล่ะสิให้แม่แกงแซ่บๆเอาไปตื้มกันนี่เนาะแม่เนาะแล้วก็มาบอกสูตรแกงเห็ดข่าพร้อมสิแกงแบบใดนะค่ะไปเบิ่งแม่ฮู้เลยเด้อค่ะแล้วสิแกงใส่หยังแน่มื้อนี้วัตถุดิบก็มีหยังแน่พุ่นน่ะแม่
ยัง
เครื่องเนาะ
<laughs> เก็บเอาอยู่นะเฮานี่ล่ะ
อ้อยยอดบักอือหน่อยนึงค่ะเด้เขาเติมบอกสู้พี่น้องฟังนะเพราะท่านได้เป็นหมากดอกแม่แล้วก็เด็ดมา <laughs> ปีหน้าสิบ้านไว้แล้วหลายๆอยู่เพราะว่านกินหมากดอกอันนี้บวบค่ะแม่ย่าซื้อมาให้เนาะไปแม่ไปแกงแซ่บๆเลยนะแม่เด้อให้เป็นแกงเห็ดข่าที่แบบว่าคนบ่เคยแกงขายแม่แกงขายเลยค่ะแกงเห็ดข่าน่ะ ตั้งน้ำยานางค่ะ
จ้าใส่เกลือหน่อย
ใส่เกลือเนาะค่ะ
จ้า
ชูรสพี่น้อง มื้อนี้แกงหม้อน้อยเด้อค่ะบ่แม่นแกงหม้อใหญ่ น้ำปลาร้าค่ะ
เครื่องจ้าใส่
เครื่องก็คือเก่าบ่แม่
ตำใส่กันหมดจ้า ใส่ตะไคร้
ตะไคร้ หอมแดง
หอมแดง อัน
พริกสดเนาะค่ะ
พริกสด
มีอย่างอีกบ่เนี่ยแม่
ข้าวเบียร์จ้าใส่จักหน่อยก่อนเพราะเพิ่นเป็นตัว รั่ว
อั่วรั่วดีๆที่
รั่วดีๆ
อั่วรั่วอีกแล้วเขาน่ะ <laughs> เข้มข้นอั่วรั่วคือเข้มข้นเนาะ
<laughs> จ้า
เข้มข้นค่ะ
จ้า
เอา
โอ้หมอบ่พอดีกับเตาบ่ เอา
วัตถุดิบหลักค่ะพี่น้อง
จ้า
เห็ดข่านะคะ
เห็ดข่าใส่ เห็ดข่านี่มันสิออกเผ็ด
จืด เผ็ด
แต่ว่าอันนี้เห็ดตีนต่ำนี่สิบ่ค่อยเผ็ด
เนาะ
เห็ดตีนต่ำบ่ค่อยเผ็ด
เด้ก็ได้หลายอยู่เด้ล่ะแม่ที่ได้จักถุงบ่รู้ล่ะเนาะ
<laughs> จ้า
ต่างว่าไปขายส้มเห็ดปวกพร้อมค่ะ
จ้า
ใส่บักบวบมันนะค่ะพี่น้อง
จ้า ของเนี่ยเพิ่นก็มีเท่านี้เนาะ
มีอันนี้ละ คันเฮาบ่ใส่หน่อไม้อีกเนาะ
แม่นเพิ่นแกงมื้อนั้นเพิ่นใส่หน่อไม้เด้แซ่บ
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้แต่ว่านี่เฮาอยากให้เป็นเพิ่น
แต่ว่ายายเรา ยายข้างบ้านเราแกงใส่หน่อหวาย
ก็เทื่อว่าหยังก็บัดเทื่อว่าอัน
โอ้ยหมอบ่พอดีกับเตา <laughs>
<laughs> บ่าวเบี้ยวนี่นี่เสียมให้นะค่ะเต่าที่ว่าได้มากับเพิ่นบ่แข็งแรง
เตาต้องอันนั้นอยู่กับหม้อซุมแม่ต้มปลาแดก
สุกพร้อมกันเด้อค่ะบักบวบสุกเครื่องสุกเห็ดสุก
จ้า
เตรียมผักไว้เลย โอ้ฟดคักเนาะบัดนี้น้อย
กดผักบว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 บ
จะแซ่บบ่ค่ะ
สุกแล้วจ้า
หอมหอมบ่แม่นปานนั้นนี่แซ่บอีหลีค่ะ
สุกแล้วจ้า
สุกแล้วน้ำอย่านั่งเคี้ยวปื้อๆมื้อนี่
จ้า
ใส่ผักเลยบัดนี้ค่ะ
ใส่ผัก
ผักบึ้มลงไปนะคะ ฮะแกงแล้วบ่อยากขายนี่บัดนี้ <laughs> แกงแล้วบ่อยากขายซ้ำเอาแกงกินเอาแกงกินกับซ้ำนี่ไว้ล่ะเนาะแม่เนาะ
แม่น
อันนี้ว่ามันบ่คิดอยากล่ะว่างั้นบัดเจียมันโดนไปมันสิบ่แซ่บซั่นก็เลยไปหารายได้จัก100 200ไปตักลูกแม่
สุกแล้วจ้า
จะต้องบอกแล้วว่าพอ พุ่นละ เอาลองรุ่นก่อนลองรุ่นก่อน <laughs> แล้วจะให้หลายซ้ำไหน แม่ เอาเบิ่ง หนึ่ง สองพอ เดี๋ยวเราต้องบอกแล้วว่าพอพอแล้ว
น้ำมันพันหาก็ได้แม่
คุณอ่ะ หอมอีหลีดอกผู้ใดได้กินมื้อนี้ ถ้าสิว่าเจ้าน่ะแกงเห็ดข่านะสิว่าอยู่ดิแม่เนาะ ว่าปะ
เป็นข้าแล้ว
เอ้ยมันเป็นสิกินบักบวบเข้ากันนะหอมหอมเนี่ย
โอ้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 
อิหยังอ๋อลืมบอกเห็นบ้านล่ะลืมเบิ้งเลยมึงนึงเนี่ย
ฮ้อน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 
คันว่าฮ้อนนี่เต็มถุงแน่นอน <laughs> เห็ดลวกไว้แต่มื้อนั่นค่ะเห็ดมันบานมันเฒ่าแน่สาวเสริมก็กินแล้วสาวเสริมก็กินบ่หมดบัดนี้คันสิเก็บไว้มันบ่คือเห็ดขมพี่น้องเห็ดซุ้มนี่น่ะกับเห็ดปวกเด้ออีกอย่างนึงน่ะห้ามเสพห้ามเก็บฟิตไว้เด็ดขาด กลายเป็นโฟมเลยเนาะแม่เนาะบ่แซ่บเลย กลายอาทิตย์นึงขนาดเห็ดอันปวกน่ะมื้อเดียวนึงแหน่ แม่เราใส่อันโอ้บ่แม่นมื้อเดียวกะ 3-4 มื้ออยู่บ่ได้นั่นลืม เก็บไว้ตอนที่ว่าแม่เตี้ยมาน่ะ
เป็นคือโฟม
เป็นเฝ้าๆเป็นเว้าๆเลย แกงเห็ดตีนตำวางสิเนาะ
แกงเห็ดตีนตำ
แซ่บแบบนี้ครับกินเลยนะแซ่บแบบนี้ความเลย
แกงเห็ดตีนตำ
แกงเห็ดตีนตำเด้อจ้า เห็ดข้านบ่บ่จ้าเห็ดตีนตำเห็ดข้านบ่บ่จ้าจังว่าเห็ดตีนตำ
อีหลีเนี่ยเห็ดตีนตำอีหลีเนี่ย
<laughs>
ว่ามันเห็ด
เดี๋ยวแป๊บนึงโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตีนตำเห็ดตีนตำ
พ่อเขาลืมเบ้าว่าพอน่ะ เนาะ ลืมจัด
มีคนรุ่นอย่างนี้อยู่เนี่ย
มวยเสียได้นี่
30ไก่ถุงละ50ละ
ฮ่าตี <laughs>
ว้าว
ปีนี้จังว่าคันแม่นไปเอาเมิดทุกเห็ดบ่แม่นปีนี้ดอกล่ะ ทุกปี จังว่าสาวเสริมได้เห็ดหลายหั่นล่ะสาวเสริมบ่ได้เลือกเห็ดเด้ ผู้ลางคนเพิ่นไปเก็บเพิ่นก็เอาแต่เห็ดที่ว่าเห็ดดินเห็ดนาแลเนาะ
บางคนเอาที่เฮ็ดเดียวกับเฮ็ดเดียวเลย
เฮ็ดตัวนี้เพิ่นบ่ขายเอาเด้
สัวสิพ่อเห็ดโอ้ยเหลือแน่ซุมื้อนี่
บ่ไม่ขาด
เอามือบวบออก
มีแต่ให้บ้านเพิ่นนั่นล่ะบ่เอา
มือบวบออก
ให้บ้านสังคมมันบ่ค่อยเอาอีหลี เพิ่นบ่กิน เพิ่นว่ามันเบื่อพุ่นน่ะเพิ่นแม่นบ่กินแล้วล่ะเด้ บ่เอาเด้อเนี่ยมันเบื่อเห็ดเบื่อเพิ่นว่าน่ะ เนาะแม่เนาะ เพิ่นว่าเห็ดเบื่อ
มา
เอาออก กองเชียร์แล้วเขินเด้ แล้วเขินพ่อเห็นบ่ พอแล้วนางยิ้มเบิ่งเมียเมียหน้าขาววันนี้จากเมียได้ซุมื้อเดียว <laughs> คนละเสียงหัวซะเสริม นางแงงเมียอยู่วันนั้นเมียก็เขินวันนั้นเด้
ตาเขาไปเสียถุงดิ
สาวน้อยกับบ่าวน้อย
ใส่อันนี้
เป็นสาวขึ้นไหม ตอนเป็นสาวหวานแววพ่อสมัยตะกี้ สมัยตะกี้คนหวานแววกันนี่ในลักษณะใดก็เบิ่งมีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเว้ย จากการประสบการณ์ที่ว่าแม่สอนให้ฟังอยู่เนี่ย มีตั้งแต่อันหยังก็
แต่งาน
มีแต่งานเนาะ พอแล้วค่ะ เอาเมิดพอดีถุงนี้ได้หลายก็มู
นั่นเนี่ยเดี๋ยวฟื้นใส่กันเป็นวันแล้ว
วันละบ่90
ได้10พอดี
เอา10พอถุงนี้ให้แม่ตู้ซะนี่ ต้มเห็ดปวกเราได้กินแล้ว นี่ยังก็ไว้ฝากต้อนฝากนั่นฝากนี่พี่น้องฝากย้ายค่ะ นี่12อันนี้10ได้เท่าไหร่240บวก300
540
ว้าวยอดขายยังไม่ได้ขายกันเลย ไปบรรยากาศไปขายของพี่น้อง ไปพี่น้องไปขายของน้ำกันค่ะ โอ้แดดกระดอกกระเดือ แกงเห็ดป่าเห็ดตีนตำ ใส่บักบวบอันนี้ส้มเห็ดปวกจ้า
ว่ามันว่าคือเห็ดหยัง
เห็ดตีนตำ
เห็ดตีนตำ
จ้า ตระกูลเห็ดข้าเห็ดดินเห็ดหยังพวกนี้ล่ะจ้า ขอบคุณค่ะเป็น60 บาททอน40ถุงละ30 บาทจ้าโอ้ยแม่แรกไปสาวเนี่ยแม่เพราะมีเงินจักบาท จ้า บอจ้า ขายสดได้เงินหลายก็นี่ดิแต่ว่าเฮ็ดสมมันล่ะบ่ได้หลายเขาสิตากให้เพิ่นหน่อยมันยังยุบลงไปก็เฮงกดว่าคือหน่อยเนาะ ขา
มือว่า
บ่ได้ใส่มือจ้าใส่จอง คันเฮ็ดปวกง่ายก็มู่แม่บ่ได้ใส่มือคันเด้ สงเอา ทรงเอาค่ะ
1 2 3
นี่บ่ละแกงเฮ็ดอีหยังก่อน
ค่ะแกงเห็ดตีนตำจ้า จ้า เห็ดตีนตำนัวๆร้อนๆ
เอาเท่าใดของ
50 บาทจ้า อันนี้เอาไว้มือแรงกับสีสมดีนะจ้าเพราะว่าคันเมื่อคืนนี่ จ้า เอามาใส่ถือกันได้ปะเนี่ย ได้อยังเปล่าเอา <laughs> เป็น50 บาทค่ะ ฮะ ส้มเห็ดแซ่บ เอาปัญญางมาแล้วปะเนี่ย
ซื้อสมเห็ด มาซื้อสมเห็ดกับแกงเห็ด
ตอนเป็นส้มตอนเป็นดอกสดแล้วไปขายก็จะได้หลายยุบพี่น้อง บัดขั้นสมมาแล้วละยุบลง
สมเห็ดกับอันแกง
จ้าแกงเห็ดตีนตำ
คนแล้วก็
สมละอันขั้นเมื่อคืนนี่จ้าแต่ว่าขันอยากสมก็นี่มื้อแรงค่อยกิน
แต่ไม่แรง
จ้า ตอนเย็นค่อยกินนะคะ เพราะว่าหนูใส่ตู้เย็นไว้หนูไม่อยากให้มันเปรี้ยวมากเพื่อว่าประเทศไม่ได้ขายสั้น อันไม่ได้ขายมื้อนี้สั้นบัดนี้มาขายบัดเนี่ยเก็บเห็ดขมกำลังออกมื้อวานนี่ก็ได้ว่าสิไปเลาะละมือนี่ขาไปเฮ็ดธุระจ้า
ตายละเห็ดตายเบียร์
<laughs>
ถุงละสาก็พอกินอยู่จ้า
สาวบาทแม่ต่อให้ไปขายสดได้เงินหลายก็นี่เด้อบัดลวกแล้วเลยว่ามีหยังบัดเนี่ย
คือบ่เอาของสดมาขายแม่แกงเพื่อน้ำไม่สมรส
เออล่างงามๆน่ะ ว่าสิบ่ขาย
เดี๋ยวไปใส่โต๊ะต้มเห็ดขมว่ะ
ตามคือต้องไปเก็บมื้อนั้นแหละแม่มาซื้อแล้วกินแม่ ส้มเห็ดกระแซบแซบขายสาวบาทสาวมาซื้อ อันนี้30อันนี้20 บาทจ้า แกงเห็ดว่าสิไปเก็บเห็ดอีกแต่ยังไม่ได้ไปอยู่
ไปนั่นเลย
ไปบ้า
ไป
แกงเห็ดอีหยัง
แม่นหมดตัวแนวมา
เอาสุดๆเหนียวโลด
เอาถือเอาดอกอันนั้นมันสิถือ
จ้าไม่จะเจอกันค่ะ50 <laughs> มื้อนี้ขายจ้า
เฮ็ดอีหยังเฮ็ด
เห็ดปวกจ้า
จ้า
เห็ดปวกเอาถุงหนึ่ง จ้าทอน80
แล้วสิไปใส่ประตูไปใส่ ก่อนล่ะไปจ่อประตู
จ้าขอบคุณค่ะ กระจายปีนซ้ายปีนขวาค่ะ สมบ่มักสมหลายเนี่ยมื้อแลงจะกินโลดขั้นเมื่อคืนนี้แต่ว่าข่อยใส่ตู้เย็นไว้
เฮ็ดอันเท่าใด
20 บาท20 บาทค่ะอันนี้แกงเห็ดตีนต่ำค่ะ
ไม่อยากเป็นจังไดเฮ็ด
เห็ดตีนต่ำเหมือนเห็ดดินเห็ดขาพวกนี้ละค่ะขาวๆ ค่ะ เห็ดคล้ายๆพวกเห็ดข่าเห็ดดินนี่นะจ้า เห็ดป้าล่ะ เอาสิแยกให้ดอกอันนี้ถือจ้ะ
ใส่รถใส่รถ
มันสิฮ้อนเด้อสม
สร้างหัวมัน
<laughs> กินรวมกันโรตี
กินรวมกันลงหมองเดียวนั่นล่ะลงหมองเดียวนั่นล่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>
กินเจ้าของนี่น่ะ ผู้บ่าวเขากินบ่เป็นเด้อ
มือแรงแห้งแสบเด้อน่ะ
ผู้บ่าว
หนู
เขาบอกว่าบ่มีเลือด
ส้มเห็ดน่ะ คันว่าส้มก็เอาไว้ก่อน
เขาว่าของบ่มีเลือดสั่นจะได้ไปซื้อลาบเป็ดให้
จ้าขอบคุณค่ะ มาเด้อมาทันกระทันมีเท่านี้จ้า หมดแล้วหมดเลย อันนี้สาวอันนี้30จ้า
อย่างที่รางอะไรไม่ได้ก่อนเนี่ย
อันนี้อันโอ้สมเห็ดปวก
20 บาท
20 บาท3 บาท 50บ่ค่ะ
บอจ้าขายถุงละสาวจ้า
เอาก็ต่อดีแท้จังนะ
เอาวุละถุงมาขายฮอตนั่นเพราะจะไม่ได้กิน
สาวบอกแม่
โอ้
อันนี้ 30 จ้า
ตายละ แกงหยังก็
เดี๋ยวสอนก็บ่ได้เอิ้นบ่ดิน
แกงเห็ดจ้า
เอาถุงละถุง
เฮ็ดดินอยู่สมอง
เขาให้เอา
ซื้อแกงเห็ด
เห็ดตีนตำ
ซื้อแกงเห็ดไปให้ผัวกินนะเจ
เอาเมาหมดก็บ่ได้บ่อันนี้น่ะ
เจ
อันนี้ก็เมาหมดก็บ่ได้บ่
เอาเจ๊
เอาแม่เมาแม่
เอาแม่เดี๋ยวไม่ได้
เออ
ต้มเห็ดน่ะ
ต้มเห็ดปวกไหมสันแหน่
ต้มเห็ดปวกอย่าใส่หมู
จะเมาก็บ่ให้
ต้มเห็ดปวกเขาได้กันเนี่ย
อันละ 2 20 บาท
ไอ้เจคอยเมาก็จะบ่ให้คอยเมา
ปล่อยเอาซะเนี่ย
เอา
กินต้มเห็ดใจ
แม่เลี้ยงให้แน่ถุงใดได้หลาย
พรุ่งนี้ล่ะ
ถุงนี่ก็ได้ถุงนี่ก็ได้แม่ท้ายคลิป <laughs> โอ้ลูกค้าหลุมท้ายคลิปแม่ท้ายคลิปเลี้ยวแล้วลูกค้าหลุมแล้ว
ตรงนี้หลายบ่แม่
บ่ให้เมา
ไม่เมาเด้อค่ะรุ่นนี้ย่านแต่ลูกค้าเมา
ไปหัวพี่ถุง
จ้า
อันนั้นก็มีขายผัก
อ้าว แม่ผักผีพวย โอ้ย
มาเป็นจักบาท
เป็น50จ้า โอ้คืองามแท้ผักผีพวยน่ะ เออ งามนี่
มัดละเท่าไหร่ตา
เอามันใส่กันได้อยู่
บอแยกไปถึงเนี่ยแม่
แยกไงแน่
เอาแยกไปเนี่ย
ออมหอยว่าซั่น
โอ้บังดูผักพี่ป่วยนะเพราะเป็นอันสอนอันอื่นดอกขอบคุณค่ะ มึงดูผักพี่ผวยค่ะผักแพงผวยหรือว่าบางมองเพื่อนเอิ้นผักปอดเนาะมัดเดียวก็กินบ่หมดดอกตาเอามัดหนึ่งเอาบ่มีเอาถุงเขามีอยู่ ผักบุ้งจากบาทปะเนี่ย
10 บาท
โอ้ผักบุ้งเขามีอยู่ ผักบุ้งเต็มดังบ้านไม่ได้ซื้อจากเทื่อแซ่บๆเด้แกงฮ้อนๆจ้า เฮ้ยซื้อผักแพงผวยน้ำเปิ้นพอตาแล้วไปเก็บมาสีบ่ขาวไปในดอกแต่ว่าเป็นแต่บ่หืนดอกมันอ่อนเนาะมันหยวก หยวกดีค่ะ ลูกค้าหลุมบางนึงนี่ อ๋อ บ่เห็นจ้ะ เมื่อวานเนี่ย
เอ้า มื้อเช้านี่เด้
อ๋อ มื้อเช้านี่บ่ อ๋อ คันมื้อเช้านี่พ้อกันอยู่จ้า ขอบคุณค่ะ เมิดพอดี เอาอันโคกแก้วใหญ่ซะ เอาโคกใส่แก้วอันจักบาทบุ จ้า ได้ตื่ม 10 บาทจ้า หมดพอดี ขอบคุณค่ะ รายได้ของเราก็ตามนั้นแหละนะคะ พี่น้อง 520 บาท มึงดู ไม่ได้ขายเล่นๆ นะคะ ขายของที่แบบว่าลูกค้าสิเหมากับบ่ยอมให้เพิ่นเหมา <laughs> ย่านบ่ทั่วกันเนาะค่ะ แบ่งกันอยู่แบ่งกันกินพี่น้อง ของแซ่บของนัว อยากมีหลายๆ อยู่ ซื่อๆ ก็เกินกำลังขาย หาได้เท่านี้ค่ะ เอาล่ะเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ